มีเสื้อสีเดียวกัน เพราะเรามีช่างภาพก็เห็นใจว่าอาจจะขอสปอนเซอร์อะไรมาติดหน้าอกหน้าเสื้อกันมั่ง เพราะฉะนั้นเราก็กลับคนละครึ่งนะฮะ มันจะมีอยู่สองอย่างฮะกลับเสื้อกับกลับบ้านเลือกเอาฮะว่าจะเอาแบบไหน <laughs> เพราะฉะนั้นครึ่งแรกนะ ชื่อหลังเป็นทางด้านนี่สิงห์ปากดงนะกลับก่อนนะแล้วครึ่งเวลาหลังก็เป็นทางด้านแม่ปิงเมืองตากกลับเสื้อนะ มาชมกันนะการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายคู่ที่ 3 ได้ไปแล้ว 2 ทีมนะในรอบ 8 ทีม เป็นทางด้านสิงห์ปากดงเป็นฝ่ายเกียร์เริ่มเล่นเกมก่อนนะขยับมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายไหลก็มาริมเส้นฝั่งขวายัดขวามาตัวนี้แล้วก็โอ้โหนี่ยังไงฮะนี่เป็นผู้เล่นหมายเลข22ฮะที่เดินมาชำระค่าใบเหลืองเมื่อสักครู่ แล้วก็บอกเลยว่าแม่ปิงเมืองตากระวังไว้ให้ดีนะเพราะมันมาจ่ายไว้100 100มันยังเหลืออยู่ที่ผมอีก50 บาท <laughs> ดูแล้วมันน่าจะใช้ให้หมด100เพราะขี้เกียจมาเอาตังค์ทอนอีก50 บาท แล้วมาดูบอลจังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลข22นี่ยกสกัดหลุดออกข้างไปลูกทุ่มจากเส้นข้างของด้านแม่ปิงเมืองตากฮะลูกทุ่มจากริมเส้นฝั่งขวาทุ่มสั้นๆมานี่ฮะผู้เล่นหมายเลข6แม่ปิงนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นชุดอาวุโสของทางด้านตากหรือเปล่าไม่รู้แล้วมาแล้วก็ป๊อปนี่ดูผู้รักษาประตูออกมาบล็อกบอลไม่ได้แล้วออกบอลนี่ฮะไม่ออกบอลสั้นนี่ฮะเลือกเก็บบอลไว้กับตัวนะผู้รักษาประตูจับเตะยาวๆโด่งๆมาแล้วดูกองหน้าตัวเป้าแล้วก็เป็นเหลี่ยมบอลของทางด้านเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายของทางด้านสิงห์ปากดง ไอพวกกินแล้วความจำสั้นอย่าไปให้กิน เชี่ยกินแล้วชอบแปลงร่าง
ถ้ามันลงเตะล่อมันหนักๆไอ้เหี้ย
คู่หก ไอ้นครพินุเหรอ ไอ้เรื่องน้ำดิบเหรอ อ้าวแม่งไม่เอาใบเหลืองแม่งยิงเข้าเฉยเว้ยเพราะฉะนั้น50 บาทยกผลประโยชน์ให้กับผู้บรรยายโอเคไหมโอเคไหมโอเคป่ะนี่ไม่คุยกับกูซะด้วยยิงเข้าแอคเลยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหกูแม่งเหลือจะเชื่อนี่พอเด็กเลข22เนี่ยส่งบอลเข้าไปกองก็ตะข่ายออกนำประ1-0เรามาดูนี่กลับมาเล่นกันต่อเนี่ยบอลของทางด้านเนี่ยทีมงาน แม่ปิงเมืองตากฮะดูอยู่ในชุดสีชมพูโดนออกนำประ1-0ขยับมาใหม่ทางริมเส้นฝั่งซ้ายผู้เล่นหมายเลข22แทงมาตัวนี้ผู้เล่นของทางด้านในสิงห์ปากดงหลุดออกข้างฮะลูกทุ่มจากเส้นข้างของทางด้านแม่ปิงเมืองตากทุ่มยัดมาตัวนี้แล้วก็ป๊อปนี่ยังเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายตัดได้28ใส่ขวาหลุดออกหลังไปฮะ
อ๋อเออพี่อาวุโสตาก
เตะคู่แรกเลยเนี่ย ก็เตะขุนศึกกันเมื่อเช้าเนี่ย
เก่าเนี่ยแต่ไม่มีแรง
แต่สนามมันเล็กเขาเล่นได้นะเล่นบอลเท้าต่อเท้าไงแต่จังหวะไวๆเนี่ยเขาจะเอาไม่ทัน
หนึ่งอะไม่ได้
แต่จังหวะแตะกินตัวเนี่ยไม่ได้
ถ้าเกิดเขาอาวุโสก็จริงนะแต่ถ้าเขาไม่ได้อาวุโสเขาเล่นเก่งนะเนี่ยพอเขาเล่นในทุกตัวเลยนะดูตรงแล้ว
แล้วดูยกมาก็โอ้นี่หลุดกรอบออกไปนิดเดียวฮะประตูลูกตั้งแต่จากเส้นเขตประตูฮะของทางด้านทีมงานเนี่ยสิงห์ปากดงฮะ เอาอะไรแล้วเนี่ยพี่ โอ้โหเอาไป โอ้โหตายแล้ว มาขโมยกินทีละชิ้นสองชิ้นอยู่เนี่ย <laughs> อยากกินก็ไม่บอก โอ้ดีดูขวาอีกหนึ่งจังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลข10ในยิงมายังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูนะ หัวฉีดยาจนตัวพุ้นหมดแล้วเนี่ยใช่ไหมไอไม่หายสักที
ก็ตาย
ไอ
ก็ไม่ยั้งบุหรี่มั้งเอา
เคยตายแล้วเนี่ย
ไม่ยั้งบุหรี่มั้งเอา
พี่จะฝากเมียไว้กับใคร
นะ ฝากไว้กับธนาคาร
ไว้ในตู้เซฟเลยนะ
ใส่รูเต็มไปเลยล็อก นั่งอยู่กับช่างภาพมันหน่อยแล้วเพราะให้มันเดิน
เฮ้ย
เอา มันไม่เดินอย่างที่พี่ชายอ่ะพี่เดินเอา user ไปให้เขาสแกนไงไปถึงนะมันไม่เดินอ่ะยอดมันก็ไม่ได้เลย ก็มันไม่เดินเยี่ยมมึงจัดมึงนั่งอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆ
บางที ถ้าจัดพักยกว่าเราไปต่างที่รู้จักกัน
อย่างรอบที่แล้วที่รายการไอ้เคนอ่ะเคนมันก็ไปบังคับให้เขาสแกนให้ไง ยังมีเคนไปเดิน
ไปบังคับหรือล็อกคอ
ก็เดินแบบ เคนเดินเอา user ไปแล้วเคนไม่เป็นไง เหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าต้องไปรับ100ตรงไหนอ่ะล่าสุดนี่ช่างภาพของกูไอ้เหี้ยเบาหวานขึ้นเว้ยลูกยืดเลยสัตว์เลย <laughs> เนี่ยมาชมเกมตอนนี้ขวาของโอ้เลยจังหวะนี้ก็หลุดออกหลังไหมฮะ ยังคงนำอยู่1-0นะสำหรับทางด้านทีมงานนี่ฮะสิงห์ปากดงฮะที่เป็นทีมผ่านเข้ารอบมาด้วยการเตะเพย์ออฟนะฮะทั้งสองทีมนี้แล้วก็จับฉลากมาเจอกันเสียด้วย เรือคู่นี้นี่ใครชนะจะไปเจอกันจะไปรอเจอระหว่างคู่โน้นเลยนะฮะตุโมบายเอ็กบ้านชราชกับทางด้านทีมงานเขาคันทองฮะเรามาดูบอลกันต่อเนี่ยบอลยังแค่ลูกเดียวแล้วจังหวะนี้ไปทัดบอลเพรนของทางด้านสิงห์ปากดงหลุดออกหลังผู้ตัดสินชี้ผู้คนคิกของทางด้านทีมงานสิงห์ แม่ปิงเมืองตากยัดมาจังหวะนี้หลุดออกหลังผู้ตัดสินชี้ผู้คนคิกต่อเนื่องฮะดูคอร์เนอร์คิกของทางด้านแม่ปิงเมืองตากอีกหนึ่งจังหวะยัดมาก็ได้เป็นลูกทุ่มจากเส้นข้างฮะลูกทุ่มต่อเนื่องของทางด้านแม่ปิงเมืองตากดูที่ว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ได้แต่จังหวะนี้ทุ่มบอลไม่สุดแขนฮะ ทุ่มใหม่ฮะเป็นลูกทุ่มจากเส้นข้างฮะของทางด้านทีมงานแม่ปิงเมืองตากฮะโดยผู้เล่นหมายเลข22ผู้ทำประตูขึ้นนำฮะ แล้วดูนี่มงเช็ดมาจังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตูของทางด้านเนี่ย สิงห์ปากดงออกบอลเร็วมายังเป็นบอลของทางด้านแม่ปิงเมืองตากแทงฝากมาที่กองหน้าตะเป้าสายเติมมาแล้วอู้นี่จังหวะนี้ไม่ทันนะ
เปิดมาทำไมนะ
อันนี้มันจะไม่พักสนามมันก็จะรันไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันจะดึก เอาวันที่15ใช่ไหม6ตัวนะ โอเคไว้ก่อน ไอ้เหี้ยใครจะถึงใครจะใจถึงเท่าในห้อยหนึ่งผู้น่ารักของกูไม่มีอีกแล้ว เกียมใส่ถุงให้มาเลยตังค์ไม่ได้เอาไว้ก่อน อ่ะถูก <laughs> โอ้ เดี๋ยวโน่นเดี๋ยววันพุธซอเดี๋ยวมีถุงเท้ายาวกลับมาเพราะวันนี้ถุงเท้ายาวหมดเหลือแต่ตัดข้อกับการลื่นแค่นั้นเอง ขายดีจัดไอ้เหี้ยขายมั่งแจกมั่ง <laughs> พวกมาขโมยไปมั่งมันก็ดูแม่ค้านั่งอยู่ร้านว่ะไอ้เหี้ยใครเดินผ่านมาก็หยิบไปทีละคู่ทีละคู่ไอ้เหี้ยยอดขายตังค์ไม่มีเลยไอ้เหี้ยถุงเท้ายุบเรื่อยกูก็งงไอ้เหี้ยถุงเท้าหายไปไหนคิดว่าเมียกูขายของดีที่ไหนได้พวกลักหมดเลย อาจารย์ตุ้ยแม่ปิงตากซิตี้ เริ่มหมดเวลาทำการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านทีมงานนะฮะ สิงห์ปากดง2-0ทีมงานมีเดียขึ้นสกอร์ให้หน่อยจ้า2-0 2-0สิงห์ปากดง2-0พักดื่มน้ำดื่มท่าแล้วก็ครึ่งเวลาหลังอะแม่ปิงเมืองตากกับเสื้อด้วย เนี่ยเรามาดูกันดูเกมกันต่อฮะการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังฮะระหว่างทางด้านแม่ปิงเมืองตากกับทางด้านทีมงานสิงห์ปากดงฮะครึ่งเวลาแรกเป็นทางด้านสิงห์ปากดงนี่ออกนำไปก่อนนะ2-0แล้วก็มาดูอีก10 นาทีของครึ่งเวลาหลังดูกันสิว่าทีมงาน แม่ปิงเมืองตากจะกลับไล่ตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ได้เราดูจังหวะนี้แม่ปิงเมืองตากอยู่ในชุดสีกับเสื้อนะหรือว่าสีขาวฮะ แล้วดูนี่ล่าสุดฮะโอ้โหไอ้เหี้ยแดกอะไรอีกวะนะไอ้เหี้ยช่างภาพ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเปิด member ไว้กับร้านค้าป่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยไอติมมั่งอะไรมั่งไม่รู้เอาบอลออกนอกสนามในสนามมีไหมในสนามมีบอลไหม ไม่มีใช่ไหม ใครคิดว่าตีนแม่นๆเตะบอลข้ามตะข่ายให้หน่อย <laughs> ฮัลโหลฝั่งโน้นเตะบอลข้ามตะข่ายมาให้ลูกหนึ่งฮะ เอาบอลฝั่งโน้นเลยได้แล้วได้แล้วไม่ต้องมาแล้วมาแล้วเปี้ยโอ้โหเกือบโดนไอสัตว์แม่นซะด้วยตุโมบายชุดสีแดงกูจำได้ <laughs> เอาวางไว้ข้างสนามโอเคครับขอบคุณมาก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาลูกทุ่มจากเส้นข้างของทางด้านนี่สิงห์ปากดงมาดีเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายของทางด้าน โอ้โหนี่ยัดมาตอนนี้เข้ามาทางกองหน้าของทางด้านแม่ปิงเมืองตากไฟยัดมายังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูโอ้โหนี่ผู้รักษาประตูนี่ดีหนึ่งประเภทหนึ่งของทางด้านทีมงานสิงห์ปากดงแล้วดูบอลจังหวะนี้ของทางด้านแม่ปิงเมืองตากขยับมาใหม่ซ้ายแล้วก็ไปทัดบอลนี่เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายหลุดออกข้างฮะเป็นลูกทุ่มจากเส้นข้างของทางด้านแม่ปิงเมืองตากตามหลังอยู่2ตุงทุ่มยาวๆมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของทางด้านสิงห์ปากดงมาแล้วจ้าไหลมาทางซ้ายแล้วดูซิว่าจะจบด้วยการยิงหรือไม่ดึงเข้าซ้ายไหลเข้าขวาจังหวะสุดท้ายติดผู้เล่นของทางด้านนี่ฮะแม่ปิงเมืองตากหลุดออกหลังไปลูกคนนักคิกยัดมาจังหวะนี้แล้วไม่มีใครหลุดออกข้างไป
เอาเด็กลงมาเล่น
ฟาวล์ฮะจังหวะนี้มาจากด้านหลังฮะเป็นบริเวณหมายเลข7ฮะบริเวณหมายเลข7ของทางด้านสิงห์ปากดงไปตัดฟาวล์ฮะแล้วดูบอลนี่ของทางด้านแม่ปิงเมืองตากไอ้กันยาวยกมาทางขวาจังหวะนี้เพื่อนเติมมาไม่ทันแล้วก็หลุดออกข้างลูกทุ่มของด้านสิงห์ปากดงมาแล้วจ้าแล้วดูบอลจังหวะนี้ปั๊มบอลก็หลุดออกข้างพระลูกทุ่มต่อเนื่องของด้านสิงห์ปากดงทุ่มฝั่งมาใหม่ห้องเครื่องแดงกลางใส่ขวาจังหวะนี้หลุดออกหลังไปฮะ ดูคิกอินจากเส้นเขตประตูนี้ฮะของทางด้านในทีมงานแม่ปิงเมืองตากตามหลังอยู่แค่2ลูกเวลายังมีอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไปย่นไปย่อไปท้อไปแท้เราไปดูบอลจังหวะนี้ของทางด้านแม่ปิงแล้วก็จังหวะสุดท้ายโอ้โหนี่เข้าขมับฮะเข้าขมับเลยครับผู้เล่นหมายเลข7เข้ามาจากด้านหลังไหวหรือเปล่าใจเย็นอย่าเพิ่งรีบลุก แต่ถ้ามาดูนี่ลูกฟรีคิกฮะลูกฟรีคิกของทางด้านทีมงานแม่ปิงเมืองตากฮะ ดูฟรีคิกจังหวะนี้ดูซิว่าจะได้ตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ได้ฮะกับฟรีคิกจังหวะนี้ ฟรีคิกฟันยัดมาโอ้ยยังไม่ผ่านแล้วแป้งนี่ก็ว่าเอ้าแล้วโอ้โหแป้มาจังหวะนี้นี่ไปติดเซนเตอร์แบ็กคนทุ่มยาวๆมายังไม่ผ่านรับบอลของทางด้านสิงห์ปากดงมาแล้วจ้าแล้วมาแล้ว4 4 3 4 3ทำยังไง4 3โยกโยกแล้วไหลไหลเขาหยับมาเป็น77กระชากใส่ซ้ายจังหวะนี้พับหลุดออกหลังพุทธศิลป์ลูกคอร์เนอร์คิกฮะของทางด้านทีมงานสิงห์ปากดงฮะ
corner kick แปลว่าอะไรครับ
74 74โน่นโน่นโน่นไอ้โน่นโน่น เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หนึ่งสรุปมึงกับกูนี่ตาใครไม่ดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูพากเบอร์47ไอ้หนึ่งบอกเบอร์23ไอ้เหี้ยมึงไปเอามาจากตรงไหนวะแป๊บนึงครับผู้รักษาประตูจุกฮะจุกโอ้โหไอ้เหี้ยใครจะยกขึ้นวะนะตัวใหญ่ซะด้วยโอเคได้อยู่ ให้เลย
เท่าไหร่ครับ
9 ตัว
ฮะ
500ไม่ต้องทอน
ครับแล้วเอาไปให้ผมวันที่15ครับ
อ๋อเอาไปให้พี่ผ้าเอามัดใส่ถุงไว้ อุ้ย กดปุ่ม
ผมซื้อที10 ตัว10 ตัวบางทีผมใส่เสร็จปุ๊บผมทิ้งเลยแล้วผมก็ป่าเวลาผมไปซื้อหมูมันมาผมทิ้งไว้เลย
ไอ้สัส สีไม่ดีอ่ะ
เอาจริงๆพี่บางทีเปื้อนๆผมซักห้อยไว้นะ แล้วกลับไปเมื่อไหร่เราจะไปใส่อีกที หลังขึ้นคนผมซื้อหมูเสื้อผ้าผมมีอยู่แล้วมัน10 20 ชุดเลย
เรียกมึงยิงแรกมา
ใจเย็นที่ผ่านเนี่ย
เนอะ
3 เลย เรามาชมกันต่อเนี่ยลูก corner kick ของท่านเนี่ย แม่ปิงเมืองตากนี่ยัดมาจังหวะนี้ก็ได้ลูก corner kick ต่อเนื่องนะจากริมเส้นฝั่งซ้ายของทางด้านแม่ปิงเมืองตากนี่สกอร์ยังตามหลังอยู่0-2เราคู่ต่อไปนี่บอกเลยว่าเป็นคู่ big match นะระหว่างทางด้านทีมงานเขาคันทองกับทางด้านทีมงานตุโมบายเอ็กบ้านชราชนะเขาคันทองนี่ผมให้เต็งหนึ่งเลยนะทีมงานเขาคันทองเพราะว่าเอากับข้าวมาให้ผมกิน <laughs> ไอ้กูชอบตรงนี้แน่น้ำพริกอ่องกับผัดไก่แล้วก็อะไรอย่างวะ อะไรวะ น้ำพริกอ่องผัดไก่อะไรอย่างวะกูลืมไปแล้ว อะไร ไข่ต้ม นี่ไข่ต้มไข่ไม่ได้เลยไข่ต้ม6 ลูกล่าสุดผู้ตัดสินแดกมาคนเดียว6 ลูกวิ่งนี่วิ่งหดไปงี้เลย <laughs> อยู่ คนว่าอะไรกินไข่6 ลูกผู้ตัดสินนี่ฮะมาดูบอลกันต่อนี่ฮะ โอ้
แล้วน้านี่เขาชื่ออะไรวะน้าเจ้าของเครื่องเสียง พิทักษ์เหรอ
โห แล้วดูนี่ฮะ ดูนี่หันมาดูในสนามนี่ปล่อยเตะไปก่อนแล้วมาดูนอกสนามนี่พรุ่งนี้ฟุตซอลที่หนองบัวเหนือนะไม่มีไฟฟาวนี่ดูนะพิทักษ์ชื่อพิทักษ์ใช่ไหม ไปซื้ออุปกรณ์มาทำไฟฟาวเพื่อวันพรุ่งนี้ฝ่ายจัดไม่มีเฮียอะไรมาเลยมาแต่ตัวกับหัวใจเฉยๆเฮียมาไม่ได้เฮียอะไรเลยโอ้โหกูเหลือจะเชื่อเขาหลังระเบิดมึงกำตังมาให้กูแล้วเดี๋ยวกูจัดให้อุปกรณ์กูหาให้ทุกอย่างเลยโอ้โหมานี่ดูนะพิทักษ์กูซื้อไฟมาต่อวงจรเองด้วยเป็นไงโอ้โห นี่เหลือจะเชื่อหน้าที่ทีมงานไลฟ์สดเห็นนะกูจะเอากล้องมาแผนให้ดูตรงนี้เลยว่า
รายการนี้ หนึ่งเคสครับ
อ๋อหนึ่งเคนหนึ่งเคน นายห้อยหนึ่งกับนายห้อยเคนนะฝากรับผิดชอบเรื่องไฟวงจรที่นาพิทักษ์เขาต่ออยู่ด้วยนะคะประมาณ 5,000 กว่าบาทฮะขอบคุณมากแล้วมาดูกันต่อนี่ครับบอลในสนามของทางด้านนี้ฮะแม่ปิงเมืองตากครับผู้รักษาประตูของทางด้านแม่ปิงจับยกยาวมาตรงนี้แล้วก็ป๊อปหลุดออกหลังไปฮะลูกตั้งเล่นจากเส้นเขตประตูของทางด้านทีมงาน สิงห์ปากดงฮะนำอยู่2-0มาดูกันที่ว่ากับเวลาที่เหลือแม่ปิงเมืองตากจะกลับมาตีเสมอได้หรือไม่ได้ฮะเราดูนี่ฮะลูกตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขยับเร็วๆมาที่ริมเส้นฝั่งขวาไหลออกมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายผู้เล่นหมายเลข7พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วอยากจะบอกว่าไอ้เบอร์7หูรองเท้ามึงหลุดเว้ยแล้วดูจังหวะนี้บอลของทางด้านแม่ปิงมาที่กองหน้าตะเป้า74ไหลซ้ายมาไอ้ตัวหูรองเท้าหลุดพับโอ้ไอ้เหี้ยไม่หลุดธรรมดาได้หลุดสองข้างเลยสัตว์เลยโอ้โหมึงมัดป่ะวะนะก่อนลงไปนะโอ้โหไอ้เบอร์7เอ้ยถุงเท้ามึงไม่ได้มาหูรองเท้ามึงไม่ได้มัดสักข้างนึงเลยแล้วมาดูกันต่อเนี่ยบอลในสนามของทางด้านนี้แม่ปิงเมืองตากขยับมาเป็นเบอร์19ยกยาวมาเซนเตอร์แบ็กสุดท้ายยกมาจังหวะนี้ก็ติดไอ้หนุ่มผมยาวมงเทิร์นมาจังหวะนี้เช็ดเปลี่ยนทางโยกเข้าขวาปั๊บแล้วก็ นี่เป็นผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายของทางด้านแม่ปิงเมืองตากเนี่ยเกียร์บอลทิ้งหลุดออกข้างเอาเป็นลูกทุ่มจากเส้นข้าง โอ้นี่กูแซวหูรองเท้าหลุดหน่อยเปลี่ยนตัวเองออกเฉยเลยเบอร์7เราไปดูบอลกันต่อบอลของทางด้านสิงห์ปากดงยัดมาจังหวะนี้ก็หลุดออกข้างครับลูกทุ่มต่อเนื่องของทางด้านสิงห์ปากดง ลูกทุ่มมานำอยู่2-0มาดูกันว่าจะทำประตูหนีห่างกันได้หรือไม่ฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านทีมงานแม่ปิงเมืองตากไล่ตีตื้นขึ้นมาหนึ่งหรือเปล่าแล้วดูจังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตู เล่นต่อไป5ดูลูกออกบอลมานี่แม่ปิงเมืองตากออกบอลมาจังหวะนี้ดูไอ้หนุ่มผมยาวเคลียร์ซ้ายจังหวะนี้หลุดออกข้างครับลูกทุ่มจากเส้นข้างของทางด้านแม่ปิงเมืองตากฝากมาที่กองหน้าตัวเป้าแล้วเป็นเหลี่ยมจังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตูผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์ฮะ เป็นจังหวะตัดฟาวล์ของผู้เล่นมาเลข15เนี่ยของทางด้านเนี่ยทีมงานแม่ปิงเมืองตากนี่ยกยาวๆมา74ของทางด้านนี่สิงห์ปากดง มาแล้วไปยังไงดูบอลของทางด้านแม่เอ๋ยแม่ปิงมาโยกโยกแล้วยึกยึกแล้วไปแหวก2แหวก3เสียบอลให้กับทางด้านสิงห์ปากดงมาแล้วจ้าแล้วดูจังหวะนี้ขยับซ้ายสับซ้ายจับขวาปั๊บปั๊บแล้วก็โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายลูกที่3ยังไม่มาเริ่มดูบอลส่วนกลับของทางด้าน โอ้โหนี่จังหวะนี้ฟาวล์ อ๋อลูกทุ่มนะผู้ตัดสินชิปลูกทุ่มจากเส้นข้างฮะของทางด้าน แม่ปิงเมืองตากฮะ เป็นผู้เล่นหมายเลข22ฮะปล่อยไม่ได้แล้วดูทุ่มยัดมาจังหวะนี้ดูที่ว่าจะไล่ตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ได้ทุ่มยัดยาวๆมาแล้วผู้รักษาประตูโอ้โหดีหนึ่งประเภทหนึ่งหัวนี่ถอยเข้าไปในหัวเฉียดคานเลยนะผู้รักษาประตูของทางด้านสิงห์ปากดงเนี่ยเวลามึงถอยมึงดูคานประตูมึงเนอะโอ้นี่กูเป็นห่วงมึงเหลือเกินไอ้เหี้ยสูงชิบหายแดกเหี้ยอะไรเข้าไปวะน่าสูงบนไลเลยเรามาดูกันต่อเนี่ยบอลของทางด้านแม่ปิงเมืองตากไรมาจังหวะนี้ไอ้หนุ่มรองเท้าแดงโยกใส่ขวาปั๊บนี่ติดเซฟผู้รักษาประตูฮะ ดูฮะลูกทุ่มต่อเนื่องขยับมาใหม่ฮาบเร่จังหวะนี้หลุดกรอบออกไป ลูกตั้งแต่จากเส้นเขตประตูของทางด้านทีมงานนี่ฮะสิงห์ปากดงฮะผู้รักษาประตูหมายเรนปล่อยให้เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายขยับมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายยกยาวๆมาริมเส้นฝั่งขวาทันหรือไม่ทันจังหวะนี้หลุดออกข้างแล้วผู้ตัดสินต้องอาจารย์เวลาทำการแข่งขันเป็นทางด้านทีมงานสิงห์ปากดงฮะผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปยืนรอ ฟุตบอลในคู่ต่อไปฮะตุโมบายกับตุโมบายเอ็กบ้านชราชกับทีมงานนี่ฮะเขาคันทองฮะทีมงานเขาคันทองไม่มีใครให้เครดิตแต่ผมให้เครดิตเป็นเต็งหนึ่งรายการนี้เพราะผมได้กินไข่ต้มเขา6ใบฮะ สิงห์ปากดง ชนะ ลบทางบน ข้าวไปเลย มันจ่ายไปแล้วมันจ่ายไว้100เนี่ยกูยังไม่ได้ทอนให้มันเลย50อะ ไม่ทอนแล้วมันยิงเข้าเลยเบอร์22ไอ้คนที่เอามาจ่ายไว้ยิงเข้าเลย ยิงแล้วไม่แอคไม่คุยกับผู้บรรยายจะด้วยไอ้เหี้ยกูไม่ทอนแล้ว50 บาทกูบอกเลย เรียนเชิญนะตู้โมบายเอ็กบ้านชราชกับทีมงานเนี่ยเขาคันทองฮะ ผมไม่สงสารใครนี่ผมสงสารนี่ทีมงานขุนศึกซอย3ฮะเตะคู่แรกแล้วจับฉลากได้เบอร์15ไปเตะคู่ท้ายในรอบ8ทีมสุดท้ายโอ้โหนั่งกันตะคริวแดกตูดหมดแล้ว <laughs> โอ้นั่นแหละทีมที่เจอเขานี่ไอ้ในอะไรนะ